สองแพ็คจะเป็นสี่เหลี่ยม
ใช้งานไม่ได้ ตีกลองดำ ใช้งานไม่ได้ แล้วมันก็เป็นแบบนี้นะเพื่อน ตุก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 เอาไปแกะดูภายในครับผมว่าไอตัวรับสัญญาณมันก็คงพังแน่ๆแล้วคือว่าแจ็คมันขาดบ่
ครับ
จัดไปหมุนน็อตมันออกมาแล้วมาดูว่าที่รับเสียงของเขาเนี่ย
กระเดื่องนะมันเพิ่มกระเดื่อง
ดำ
ย้ำกระเดื่อง
ดำ บ่แม่นรถดำเด้ บ่แม่นรถดำเนาะ
ยัง
หมุนน็อตออกมา โอ้ บันทึกเป็นคลิปวิดีโอไว้แล้วให้เพื่อนดู หมื่นคลิปวิดีโอ
เคยซ้อมมาตัวนี้
ไม่เคยซ่อมเลย
ครั้งแรก
ครั้งแรกในชีวิตเลย <laughs> อะไรแกะออกมาเป็นแบบนี้ จริงแล้วต้องแกะน็อตให้ดีกว่านี้งัดได้ป่ะนี่งัดนะครับ กดลงมาเลยแม่
มันเป็นหลอกมันอยู่
เป็นล็อกมันเป็นกาวติด ลงมาหน่อยแม่ เฮ้ย โอ้ยมันน่าสิหลุดยากปานนี้นะกาวก็สิติดดีแท้
เป็นลูกยาง
โอ้มันสายขาดเอ้ายังก็สิสายขาดได้วะ
ขนาดอยู่ในที่ อย่าแพงวะ
โอ้ย
ขาดบ่
แม่งสายขาดเลย
ผมเหยียบแห้งครับผม
ฮะ
กระแทกแห้งครับ ต่อดีๆเลยนั่นหนัก
อ๋อขาดได้ยังไงวะพี่
ผมเหยียบแห้ง ผมหูเลยมันกระแทกแห้ง ผมเหยียบได้ร่มนะก็เล่นคีย์บอร์ดใส่นะ มันมีวันพ่อด้วยกันเมาเราแล้วมันเหยียบตุ้ม
มันเป็นเหมือนกันเลยนี่นะครับ
คีย์บอร์ดเขาเล่นแป๊กแป๊กแป๊ก
สายมันขาด
คีย์บอร์ดเขาเล่นหมอลำเขาก็ยาวหมอลำเหยียบตุ้ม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 
โอ้
รถแต่ละบาท
หลากหลาย มันเป็น ตัวรับเสียงมันเป็นตัวรับสัญญาณพันแล้วเข้าไปกล่องควบคุมเสียงกลองนะเพื่อนนะ เพื่อนๆจะไปต่อเข้า D4 D5 ก็แล้วแต่จะเสียบผิดรูนะมันคนละเสียงนะครับจะต่อสายเข้านะครับทีนี้ โอ้สายขาดเป็นไหม
ขาดรู้ขาดแม่นบ่แล้วก็เอาแป้งเกลือไปเลย
เป็นการต่อสายที่สุดยอดมากนี่ครับใช้หดท่อท่อหดเห็นไหมเพื่อนมันต้องเป็นอะไรที่สุดยอดมากเลยแล้วทีนี้เราก็ใช้ ไฟแช็กที่ใช้ในการสูบมาของเรานะครับมาโอ้บ่แม่นสูบมา ต่อยาของเรานะครับนะหดเข้าไปหน่อย นี่เพื่อนเนี่ยโอ้ยมันสายขาดลำโพง ไอตัวรับเสียงมันเปียโซ่มันนี่ ไอตัวนี้มันจะมาวัดไม่มีความต้านทานที่มันเป็นความต้านทาน ที่ขึ้นตลอดนะเพื่อนตัวนี้มันจะเป็นเหมือน C นะครับมันจะเป็นเหมือน C เหมือน capacitor condenser นะเพื่อนนะดูนะ วัดแล้วปุ๊บเนี่ยมันจะขึ้นแล้วลงนะครับ ดูนะครับนะเพื่อนนะดูนะดูมิเตอร์ด้วยนะครับคือเราจะเห็นแค่แป๊บๆนิดเดียวนะครับดูนะเจ๊ะ ดึง เอาบ่เป็นคือกูเว้านะมัน ดึง ดึงโอ้ยมันมีอาพี่น้องเอ้ยมันมีอามันมีอาอยู่นี่โอ้ย เดี๋ยวต้องยืนยันไหม ยืนยันไม่ได้แล้ว ปกติแล้วตัวนี้เนี่ยเวลาวัดมันจะดึงดึดนะเพื่อนเนี่ยดึงดึดนะแต่ ผมก็ต่อเข้าไปซะก่อนนะเนี่ย ไม่เป็นไรครับเพื่อเพื่อนผมทำได้เอาออกมาใหม่ครับ ออกมาใหม่นะครับ คือ ดูนะครับ มันจะดึงดืดนะครับ นี่ครับดึงดืดเห็นไหมดูนะครับมันจะเร็วมาก มองมิเตอร์นะครับ ดึงดืด มองมิเตอร์นะครับ ดึงดืดเห็นไหมครับนิดเดียวตึกๆนะครับ ก็จะเป็นอย่างนั้นนะครับเพื่อนๆในกรณีนี้ก็คือตีนหนักไปหน่อยนะครับ นะครับภายในเป็นอย่างนี้นะครับ ซื้อมาตัวยังมือนะพี่นี่
บ่ถึงประมาณ 3,500
อ๋อคือได้ปะ
มันเป็นตัวหลักซื้อ
3,500บอกว่าหมายถึงทั้งชุดน่ะ
มือสองบ่ทั้งชุดบ่ เหมือนมันกับตัวนี้ซื้อเสริมครับ
ตัวนี้ซื้อเสริม
ของที่มาน้ำมันนั่นบ้านน้ำเครื่องมันเป็นตัวหน่อยๆนึงมันใส่บ่ได้ ผมก็เลยซื้อตัวนี้เสริมครับ
บ่ เอามันเป็นอย่างมันเหยียบรถตีนบ่
เหยียบรถติดนั่นมันมากกล่องหน่อยๆนึงกล่องน้อยๆสองอัน
อ๋อ
กล่องซาลาเปาหน่อยๆสองอัน มันก็เหยียบบ่แซ่บมันก็เลยต้องซื้อตัวนี้ประกอบ
โอ้ขายมาเพื่อสิให้ซื้อ
ครับ เพราะว่าใส่พวกนี้มันก็เหยียบบ่ม่วนครับกับไอ้แฮท
เข้าใจแล้ว
ไอ้แฮทน่ะไอ้แฮทน่ะ
แฮทเป็นไง
ก็ต้องซื้ออีก
แฮทก็ซื้อ
มันสิเป็นกล่องซ้ำนี่ได้นี่ ให้เหยียบ
สแน่ดิ
ซ้ำนี่ให้เหยียบนะสองอันน่ะ
โอ้ยมันหน่อยโพด นะครับแล้วต่อเข้าเครื่องขยายเสียงมันจะเป็นอย่างนี้ครับ อ๋อมีโควะ
เป็นการซ่อมที่ลึกล้ำมากเลยครับ
เป็นอะไรที่ลึกล้ำล้ำลึกมาก โอ้ยมันจะไปเข่าเครื่องมันก็ดังมวนแท้ ตัวนี้ก็คือตัวซับเสียงมันเอาใส่เข้าไป เพราะว่ามันไม่ได้ใช้ในส่วนของเสียงตัวนี้นะครับไปเข้าเครื่องขยายเสียงนะเพื่อนตัวนี้ เขาจะใช้ในส่วนของการเอาไปเข้าที่เครื่องควบคุมแล้วก็สังเคราะห์ความถี่เสียงเป็นเสียงกลองอีกทีหนึ่งนะครับถ้าเอาตัวนี้ต่อเข้าเครื่องขยายเสียงเพื่อนจะได้เสียงนี้นะครับ โอ้20 บาทก็บ่ซื้อถ้าดังแนวนี่ <laughs> 3,500 ป่ะ หมุนใหม่นะครับหมุนใหม่ ตัวนี้มันถูกกระแทกบ่อยเสียงมันอาจจะเพี้ยนไปแล้วหมุนใหม่นะครับ หมุนใหม่ โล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 อุ้ยดังเสยโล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  เอาก็จะเป็นอย่างนี้นะ อ้าวก็เสร็จไปที่เรียบร้อยนะครับยี่ห้ออย่างไรนี่ <laughs> อ่านไม่ออกนะครับ <laughs> อ่านไม่ออกก็ตาลายแล้ว <laughs> หมื่นคลิปวิดีโอผมเทียนหอดว่านี่
จะชีวิตล่ะ
ได้พันคลิปล่ะอีกหมื่นคลิปหมื่นคลิปวิดีโอนี่มันหมายถึงหยังพี่หมายถึงว่าถ้าลงมือละคลิปนี่10 ปีไปเลยพี่
แล้ว
10 ปี คลิปบ้าๆบอๆผมนี่ล่ะโอเค ก็ซ่อมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆแนวตีกลองดำวัตเพ <laughs> เหยียบไหลจนสายขาดก็ไหล <laughs> อารมณ์ศิลปินอารมณ์มันรุนแรงพี่น้องเล่นเพลงร็อกแต่ละเทื่อนี่ก็บ่เป็นธรรมดาครับบุมบัมบุมบัมอยู่โอ้ยแขกไหลพี่น้องสำหรับในส่วนของคลิปวิดีโอที่เพื่อนเห็นปิดท้ายคลิปวิดีโอนี่บ่แม่นแนวอื่นพี่น้องเอ้ยหาเรื่องนักเรียนจะได้ยังนี่ เป็นผู้ใหญ่แล้วก็หาเรื่องนักเรียนเป็นผีดิบหมอนี่ก็ได้ นักเรียนหมอเสือขาวนี่ก็ถอยหนีแล้วพี่น้องเอ้ยถอยหนีก็บ่อยากปะทะแต่ว่ามือนี่กำไว้แน่นครับอดไว้ก็อย่างดีว่าต่อไป ไอ้ทางหมอนั่นก็เมามาแน่น้อยก็อุ้ยคักหลายไงมึงจังได๋บุญเนี่ยมากวนเขานั่นนั่น <laughs> โอ้ยหยุ่มมันตัวพี่น้อง <laughs> มันเป็นจังซี่ล่ะพี่น้องเอ้ยเขาอยู่ของเขาดีๆ
เตรียม89 89 089 23008 6.